สวัสดีครับพบกับผมอนามา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอีเมลนะครับ เปลี่ยนอีเมลที่ผูกกับการีน่านะครับ อีเมลที่ผูกกับการีน่านะครับ สามารถยกเลิกได้นะครับ หรือว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยจะมีวิธีการที่ยุ่งยากและซับซ้อนอาจจะนิดหน่อยนะครับ ในการติดต่อกับทางทีมงานการีน่านะครับ แต่ก็สามารถยกเลิกได้นะครับ หรือว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อีเมลที่เราผูกไว้นะครับ จะมีวิธีการแบบไหนมีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับอ่าก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าไปชมกันเลย อันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Garena นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอ่าแล้วกดค้นหาเลยนะครับ เลื่อนลงมาแล้วเลือกไปที่ garena dot co dot th นะครับอ่ากดเข้าไป ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินก่อนนะครับ หรือว่าใครที่ลืมอีเมลหรือว่าลืมการีน่านะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล็อกอินก่อนนะครับ โอเคล็อกอินเสร็จเรียบร้อยก็มาหน้านี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่แพลตฟอร์ม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ กดไปที่บริการลูกค้านะครับ ไม่ใช่แพลตฟอร์ม บริการลูกค้า กดไปที่บริการลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดไปที่ Account Garena นะครับ หัวข้อแรกสุดเลยนะครับ มากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสำหรับการเปลี่ยนอีเมลนะครับ ก็ต้องเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ดูที่ข้อมูลทั่วไปเดี๋ยวนี้นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนอีเมลนี้หรือเปล่า แจ้งเปลี่ยนอีเมล น่าจะอันนี้นะครับ ตรงที่ปัญหานี้นะครับ วิธีกรอกข้อมูลแจ้งปัญหานี้นะครับ วิธีการกรอกข้อมูลแจ้งเปลี่ยน อันนี้น่าจะเป็นอีเมล กดเข้าไป เนี่ยครับ หัวข้อนี้นะครับ ตรงนี้วิธีกรอกข้อมูลแจ้งปัญหาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา มันจะอยู่หัวข้อที่สามรองสุดท้ายนะครับ นับจากข้างบนมาก็จะเป็นหัวข้อที่ที่ห้านะครับ ตัวนี้กดเข้าไป อ่ามันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ วิธีกรอกข้อมูลแจ้งเปลี่ยนอีเมลที่ยืนยันใน ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของเราที่มีอีเมลผูกอยู่นะครับ ก็ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็กดเข้าลิงก์นี้มาปุ๊บมาถึงหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกวิธีการ ในการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์จิ๊ดๆที่ผมเข้ามานะครับ จากนั้นทำการขั้นตอนนะครับ ตามภาพด้านล่างนี้นะครับ ก็ มันก็จะสอนอยู่นะครับ อ่า เข้าหัวข้อตรงที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ เข้าไป ตรงนี้ก็เวลาเราจะกรอกนะครับ ก็กดข้างล่างนี้นะครับ สามารถทำการกรอกข้อมูลเพื่อแจ้งเปลี่ยนอีเมลที่ยืนยันใน ไอ ดี นะครับ ก็กดที่นี่ก็กดเข้าไปนะครับ อ่า กดไปแล้วจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ล็อกอินจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ มันจะเด้งไปหน้าล็อกอินก่อนนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ว่าเวลาจะล็อกอินปุ๊บลืมอีเมลหรือว่าลืม user ไอ ดี นะครับ ผม ผมทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับ ที่ลืมอีเมลลืม Garena Password นะครับ ก็ทำคลิปไว้ให้นะครับ ไปหาดูในช่องได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ใต้คลิปนี้ให้นะครับ อ่า มาดูกัน ว่าในการยกเลิกอีเมลยืนยัน ไอ ดี นะครับ ว่าเขาให้กรอกอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามจริงนะครับ เป็นข้อมูลที่ตามจริงตามกฎหมายนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเป็นเจ้าของ ไอ ดี จริงๆนะครับ เขาก็สามารถทำการแก้ไขให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลที่ไม่มีปัญหานะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ช่องแรกนะครับ ไอ ดี Garena ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้เป็น username นะครับ username ก็คือ ไอ ดี นะครับ ชื่อ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ ตามบัตรประชาชนนะครับ ห้ามผิดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเลขประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก็เป็นเลขประชาชนนะครับ อีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับ เป็นอีเมลที่เราใช้งานจริงนะครับ เป็น หรือว่าใครมีหลายอีเมลก็ เน้นเป็นอีเมลที่เราใช้งานเป็นอีเมลหลักนะครับ ที่สามารถติดต่อสะดวกติดต่อได้ง่าย ๆนะครับ ข้อต่อไปก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานนะครับ ช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อนะครับ แนะนำให้ทุกเวลานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดส่งข้อมูลนะครับ ทางทีมงานก็จะบอกไว้ว่า หลังจากที่ทำการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะรอตรวจสอบตอบกลับอีทางอีเมลนะครับ ที่ติดต่อได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะตอบกลับในอีเมลที่เรากรอกตรงนี้ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ อีเมลตัวนี้สำคัญนะครับ อย่ากรอกผิดนะครับ แล้วก็เป็นอีเมลที่เราใช้งานนะครับอ่าเขาจะตอบกลับมาในอีเมลนั้นนะครับ หลังจากกดส่งข้อมูลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทางทีมงานจะตอบกลับมา ในการ ในการกรอกข้อมูลส่งยืนยันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าหลังจากกดส่งข้อมูลยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทีมงานจะติดต่อมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรากดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนที่ทางทีมงานติดต่อมานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ